เดี๋ยวมาต่อกันที่เรื่องราวดีๆนะคะ มีธารน้ำใจจากภาคเอกชนค่ะคุณผู้ชมคะหลั่งไหลร่วมบริจาคสมทบทุน เพื่อก่อสร้างบ้านให้กับผู้ด้อยโอกาสค่ะ ที่หน้าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีค่ะ นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานรับมอบเงินบริจาคตามโครงการซ่อมสร้างบ้านให้ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้และผู้ยากจน กลุ่มเปราะบางในจังหวัดอุดรธานีค่ะ หรือว่าบ้านโฮมฮักอุดรธานี โดยมีนายกองเอกปราโมทธัญพืช รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายประนอมอุทรักษ์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของอนุษขออภัยค่ะ และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี นางสาวจันทรากุมขุนทศ เสมียนตราจังหวัดอุดรธานีร่วมเป็นสักขีพยานในการรับมอบค่ะ โดยตามที่จังหวัดอุดรธานีและเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีค่ะ ได้มีการบูรณาการการทำงานในการซ่อมสร้างบ้าน ตามโครงการซ่อมสร้างบ้านให้กับผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้กลุ่มเปราะบางในจังหวัดอุดรธานี หรือบ้านโฮมฮักอุดรธานีค่ะ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเปิดรับบริจาคเงินสมทบโครงการจากผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศล และผู้ใหญ่ใจบุญทุกภาคส่วนค่ะ ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ประชาชน ซึ่งในวันนี้นะคะมีผู้ใจบุญร่วมบริจาคทั้งสิ้น สามแสน บาทค่ะ โดยภาพรวมตั้งแต่เปิดรับบริจาคมานะคะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่ บาทค่ะ ยี่สิบเอ็ด องค์กรบุคคล โดยในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มียอดบริจาค แปดแสนเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท เดือนมีนาคมค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่สิบ บาท และเดือนพฤษภาคมค่ะ สามแสน บาท